ครั้งนั้นแหละ พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ในพระนครสาวัตถี ตามพระอัธยาศัย และเสด็จจาริกไปทางพระนครเวสาลี เสด็จเที่ยวจาริกไปโดยลำดับ ได้เสด็จถึงพระนครเวสาลี พระผู้มีพระภาคทรงมนสิการ กระทำในใจ กำหนดใจของภิกษุทั้งหลายผู้อยู่ที่ฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทานที ด้วยพระทัยของพระองค์ แล้วตรัสกะท่านพระอานนท์ว่า ฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทานที เหมือนมีแสงสว่างแก่เรา เหมือนมีโอภาสแก่เรา จึงให้พระอานนท์ส่งภิกษุไปพบกับภิกษุเหล่านั้น ภิกษุที่เป็นทูต เปรียบเหมือนผู้มีกำลังเหยียดแขนที่คู้หรือคู้แขนที่เหยียดฉะนั้น หายตัวไปปรากฏ พบกับภิกษุทั้ง500รูปเหล่านั้น แล้วแจ้งข้อความว่า พระผู้มีพระภาคต้องการพบภิกษุเหล่านั้น รับคำภิกษุนั้นแล้ว เก็บเสนาสนะ ถือบาตรและจีวร หายจากที่ฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทานที ไปปรากฏเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาค ที่กูตาครศาลา ก็สมัยนั้นแล พระผู้มีพระภาคประทับนั่งอยู่ด้วยสมาธิ ครั้งนั้น ภิกษุเหล่านั้นมีความดำริว่า เวลานี้ พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ด้วยวิหารธรรมไหนหนอ เข้าสมาธิระดับไหน ภิกษุเหล่านั้น มีความดำริอีกว่า พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ด้วยอาเนญชวิหารธรรม เมื่อทราบดังนั้น ภิกษุทั้งหมดจึงเข้าสมาธิด้วยอาเนญชสมาธิ พระอานนท์เมื่อเห็นภิกษุทั้ง500รูปมาขอเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า จึงเข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้า ตามที่พระองค์ต้องการพบ แม้ครั้งที่หนึ่งแม้ครั้งที่สองจนปฐมยามผ่านไป แม้ครั้งที่สามจนราตรีผ่านไป พระองค์ก็ยังไม่มาสนทนา จนกระทั่งถึงรุ่งอรุณ ครั้งนั้นแหลพระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากสมาธินั้น แล้วตรัสกะท่านพระอานนท์ว่าดูกรอานนท์ถ้าว่าเธอพึงรู้ไซความแจ่มแจ้งแม้มีประมาณเท่านี้ก็ไม่พึงปรากฏแก่เธอ พระอานนท์ยังไม่แจ้ง จึงไม่ทราบความมีประมาณของพระองค์และภิกษุ500รูปที่กำลังอยู่ในอาเนญชสมาธิ ดูก่อน อานนท์เราและภิกษุ500เหล่านี้ทั้งหมด นั่งแล้วด้วยอาเนญชสมาธิ คุยกันด้วยจิตในสมาธิเรียบร้อยแล้ว อาเนญชสมาธิ หรือการสนทนากันในสมาธิระหว่างพระพุทธเจ้ากับภิกษุ500รูปนี้ น่าจะเป็นสมาธิระดับ 8 เช่นเดียวกับฤาษีอุทกดาบส เนวสัญญานาสัญญา ที่แสดงธรรมให้กับเจ้าชายสิทธัตถะก่อนตรัสรู้ ซึ่งเป็นญาณหยั่งรู้ในวิชาสาม